สวัสดีจ้า ป้าเกดนอร์เวย์นะคะ วันนี้ป้าพาแม่ใหญ่หนูมาฉีดยาวัคซีนอีกแล้วจ้า เข็มที่สองจ้า เนี่ยจ้า มาฉีดตึกตรงนี้แล้วจ้า เนี่ยจ้าตรงเก่านี่แหละจ้าเข็มที่สอง จ้า ก็นั่งพักยี่สิบนาทีแล้วค่ะ ป้าเดินเดินพามาดูลานจอดรถค่ะ ลานจอดรถเขา อันนี้รถ รถปัดฝุ่นรถ คง คงดูแลรักษาตรงตรงตรงลานจอดรถตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าลานจอดรถตรงนี้ก็ใหญ่อะค่ะ ใหญ่ ป้าก็จะพยายามไม่ไม่ให้ไป ถ่ายไปติดเอา ป้ายทะเบียนรถเขาค่ะ รถมีกองหิน ป้ามองเห็นป้าเห็นดอกไม้จะโอ้รถไฟวิ่งมาพอดีเลย รถไฟขบวนนี้ วิ่งมาจาก วิ่งมาแล้วเนี่ยจ้ะ วิ่งมาจากเมือง อีกเมืองนึงอะจ้ะ เนี่ยจ้ะป้าเห็นดอกไม้ ดอกไม้สีเหลืองเหลือง เดี๋ยวป้าจะพาจะพาพาเดินไปดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ สวยค่ะ เหมือน เหมือนดอก เหมือนดอกแคที่ ที่ว่าเขากินได้แต่มันเป็นมันคน มันคนละสีกันค่ะเนี่ยค่ะหลายต้น ป้าพาเดินไปดูใกล้ โอ้ต้องต้องระวัง ถ้าจะโดนเอา โดนเอาหญ้าคันนะจ๊ะหญ้า อันนี้หญ้าคันที่ว่ากินได้อะค่ะ ก็ตอนแรกตอนสิบกว่าปีที่แล้วที่ป้ามาใหม่ๆก็ครูนั่นแหละพากินพากินนะคะ พามาพาว่ากินได้ ก็เป็นพืชสมุนไพรค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยจังเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ดอกไม้สีเหลืองเหลือง ดูลักษณะดอกก็เหมือนดอกสโหน่เนาะ ก็ใช่ดูใกล้ๆดูเหมือนเหมือนดอกสโหน่เนี่ยค่ะ เนี่ย สวยจังเลย ชนิดชนิดนี้หรือเปล่า ที่ว่า เป็นพิษอะค่ะ ชนิดชนิดหรือเปล่าอันนั้นหนังสือตำราของป้านั่นมันมันไม่มีอะค่ะ ไม่มี ก็คงจะจะชนิดนี้แล้วมั้ง ที่ว่าเป็นพิษอะค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ อ๋อมีต้นเล็กด้วยค่ะ มีต้นเล็กด้วย ต้นเล็กนี้ยังยังไม่บาน นี่ยังไม่บานค่ะ นี่ยังไม่บาน ต้นนั้น บานแล้ว สวยดอกไม้สวยๆ โอ้อันนั้นสะเดาป่ากำลังอ่อนๆเลยนะคะ นะคะสะเดาป่าสะเดาป่าที่ ป้าเคยแกงอยู่ เคยแกงเคยลวกกินอยู่ เป็นยาระบาย ยาระบายชั้นดี สะเดาป่า นี่แหละค่ะ กลับมาดู ดอกไม้อีกสักหน่อย เนี่ยค่ะโอ้จะปลูกไปบ้านสักต้นเนาะ สวยค่ะ สวยมากเลย นะคะ สวยมากเลย ป้าก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญจ้า กดติดตาม ป้าเกตนอร์เวย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ